Ini pas tengah depannya.
ฮะ
Pon
ฮะ
Pon
คอมเวนเวนเทีย มาเวนเทีย ว่าใครก็ซิลเลย นอนนอนทัดใครก็ซิลเลย อ๋อก็ซิลเดียว ซิลเดียว เจ๊ก็ซิล อืม
ចឹងគេយកទឹកនឹងឯងប៉ុន្តែសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះគឺប្រជាជនខ្មែរយើងគឺឈប់យកទឹកមកប្រើហើយដោយសារទឹកវាកខ្វក់ធំហើយយើងមាន
You see there? Cambodia music, National Cambodia music.
来的，这个拍一下啊，它是三个宝塔，是柬埔寨的国旗，在这里。
Come to be, tick to be, ล้างไป Yeah. ความทาที่แอะให้เขาทาแอะ สิบไหว นะ อย่าไหวใช่ไหม ความนี้ไปรีอูลสโมกนะ เนี่ย อินเขาเรียกซ้ำให้นั่น เนี่ยซ้ำให้นั่นเนี่ยตัวเดียว เนี่ย เดี๋ยวกำมาได้ไม่ไม่สโมกนั่นนู้ไอ้ ไอ้สกอตกอสตุก ทางนี้ เนี่ยพอพูด ไอ้ ซิลโพเนี่ยพอพูด
อือฮะ อ๋อ so that uh, 刘青
อืม เดี๋ยวทิ้ง
Yeah, support
เดี๋ยว อย่า อย่าเลี้ยว อย่ากำมือเลย
อันนั้นเสียงเขาแก้บนแม่นบ่
อันนั้นเขาดนตรีเขามันแค่ใช่แค่บนก็เขาเล่นแบบนั้นแหละ
รักอันนี้ ดีเห็นไหม อุ้ย ยิงเออยิงมามายืนอยู่กลางไอ้ที่เขาไหม
ยังใหญ่โตแล้วเขาในยังยังมีแค่นี้นะ เขาไม่อะเขาไม่
มาเข้ามา โป๊ะโป๊ะโป๊ะ เข้ามา เฮ้ยยิ้มด้วยสยามเบิงยิ้ม
แต่เข้าในอีกใหญ่ ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆเข้าไปข้างในแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะรู้สึกเหนื่อยแค่ไหน
เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงได้อะ
<laughs>
ที่จะดูอ่ะ
ดูดูรอบนี่มันครึ่งวันละแล้วดูถ้าดูรอบนี่เนี่ย เออ See there? The li ul, my smoke. From the li ul. The li ul.
There.
Off the see off eh. There, my smoke there, li ul, li ul. The li ul.
ไหนอันของแท้ที่ว่ามีพลักพลาม มีหรือเปล่า
มันอยู่รอบๆตัวรอบไหนก็ไม่รู้อะ ต้องมองตรงนี้มา ครับเบอร์เซนเบอร์เซน ถ้าเขารู้ว่าเขาไม่รู้ตรงไหนก็ ส้มโต๊ะอ่ะ ไอ้ไอ้กำแพงกู้รูปพวกไอ้อัปสราเนี่ยอะไรเงา กำแพงกู้รูปอัปสราพวกไอ้เนี่ยแพงมีรูปอัปสราพวกไอ้
อ๋อเลิกแล้วตามจัง
ตามเชียงเชียงกันได้ไหม
จ้านู้น
เชียงกันเอาไหม ว่า
ตั้งก็มี
อ๋อ
ลูกอัปสรา
เพราะแต่มีอัปสราวิ่งวิ่งทมทมวิ่งวิ่งเชียงทมทมนะ
จังทมทมเมียนแต่ในเลิกอาการ
นู่นเลยซาดเลยเนาะ
จ้า
បាទអរគុណ
แล้วก็พูดนะคะនៅខាងមុខទៀត
ខាងមុខទៀតបាទអរគុណ
不一样。
อ๋อที่ที่เจ้าวางคืออยู่ข้างบนเนาะ
เอาเหรอ
ขึ้นข้างบนเนาะ
เออ
เออ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ขึ้นบนเนี่ย บนอีกชั้นหนึ่ง
ก็อยากให้มันจะเห็นว่ารามเกียรติ์เขมรกับรามเกียรติ์ไทยคือกันบ่
เออ เออ
I know I see it in the video. ឯងទៅថតអារម្មណ៍ឯងមានពីអ្វីតាមទៅផ្ទះមានអ៊ីនធឺណិតដែរបើកមើល
ไม่ล้างเลย เนี่ย รูปลังรูป รูปลางๆกันเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเป็นลางๆเลย เนี่ยเป็นเงี้ย
ไม่เหมือนเขาจะทำใหม่หรือเปล่า
ใช่ตอนนี้เขาซ่อมแซม
มันมีเห็นเลยนะ
ไอ้ภาพนู้นมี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 นี่ภาพเก่า
ลูกก็นี่กับลูกแม่นบ่
อันนี้จะเป็นภาพนู้น มีไฟแบบนี้แหละ
แต่ก่อนนี่มามันเห็นเป็นรูปเลยเด้
เออ
สีมันลบ
อันนี้อันนี้ อันนี้สัก
เหมือนเขาเพิ่งจะทำ
ซ่อมอ่ะตัวนี้ซ่อม
แม่บูรณะ
เออ
อันนั้นเห็นเป็นรูป
โอ้ แต่ก่อนมันขึ้นขึ้นฝั่งโน้นผมขึ้น ขึ้นฝั่งโน้นมากันเนี่ยเดี๋ยวเขาเขาไปขึ้นเลย ไม่ใช่ตอนนี้เขาดูแค่นี้แหละดูข้างๆนี่แหละ เออขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้
នេះមកចូលមកចេញមកទាំងអស់គ្នាមកចាំតែ
แบบนั้นน่ะเนี่ยชัดๆที่มือนั่นแต่ก่อนเป็นรูปภาพตูนแค่นี้ใช่ไหมภาพตูนไปนั่น
เออแม่นน่ะ
เออ
แสดงว่าเขาสิบูรณะแม่นบอก
เออ
นั่นแหละแต่ก่อนมันเห็นเป็นรูปเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาจอยู่ฝั่งโน้นก็ได้เนาะแถวเนาะ เออ
ไม่แต่ก่อนป้ามาน่ะมันจะเห็นเป็นรูปอย่างนั้นนะพี่ เขาไปทำสงครามรบกันอะไรยังไงแบบไหนมันจะมีรูปภาพ
เตี้ยแต่ก่อนเป็นพาไปพระนูนมาเนี่ยซ้อมไหม ลงมาเมียน มาเดินรอบเนี่ย คอมเฟก
ไอ้ไอ้ที่นี่เป็นจะเป็นนี่เปรียบเสมือนกับพระราชวังแมันบอกสมัยแต่โบราณ
เออ ไปโบราณเขาอันเนี้ยเขาบูชาพระไอ้
พระศิวลึงพิษณุ
วิษณุ พระวิษณุ
พระศิวะ
เออปุสีวะไว้เนี่ยแหละ ไม่ใช่มันมันมันไม่ใช่คนอยู่ กับคล้ายๆวัด
อ๋อที่มั่ง เออ
แค่พวกนั้นแหละ
บ่แม่นวังบ่
เออ เดี๋ยว
Ikke
เพื่อพวก for ไอ้ for for เนี่ย for ไอ้ for เดี๋ยว for กุล
Gut.
จ้ะ
Mhm, hvad mere?
For กุล for ไอ้กุลกรรมกรรมเด
Mhm. Ja, og hvad mere? Den er
อีกคำไอ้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 บุดิก เป็นเดียไอ้ฮินดูฮินดูกุล
Hindu. Hindu Gud.
ยะ ศิวะไปศิวะไป
Aha. Aha.
คือไง เนี่ย
Ja.
โผโผ
Andre
หืม เดี๋ยวก็ของ ใช้เยอรมัน
Ja, ja. Ja, ja, der kan.
นัมเบอร์สู้จะปึกหนึ่งเลย
Ja, ja, der kan jeg tænke mig.
มีแค่นี้แหละ ข้างในไม่มีหรอกข้างในรูปนู้นไม่มีหรอกมีแบบเนี้ย
เหมือนเขาวนเนาะทางพุ่น
เออ อายุข้างบนเนอะ ขึ้นไม่ได้ทำไมขึ้น
บ่เขาบูรณะ
ไม่ได้บุญเอาอยู่ เห็นไหม
อัน
คล้ายๆแบบนี้เดี๋ยว
แต่ก่อนจัก
อับอัปสรา
เข้าไปไหนอันเนี่ย เขาเอาหินลงมานี่แหละ
นั่งอ่ะ
แล้วบัดนี้เขาเขียนเลขด้วยทิศ
เออ
เขาเขียนสัญลักษณ์ไว้เลขว่าหนึ่งสองสามเขาบอกว่าคนฝรั่งเศสมาเอาแล้วเขาสิมาเฮ็ดมาใหม่เนี่ยเขาสิก่อขึ้นใหม่
อืม เออ
เหมือนคนคนคนฝรั่งเศสเป็นสถาปนิกอะ
อืม
เขาสิเฮ็ดให้มันคือเก่าเขาบ่ให้ ของใหม่เขามา เนี่ยเห็นบ่เนี่ยมุมเนี่ยเห็นบ่ใหม่ของใหม่
เออเออนั่นแหละ เรือเรือแค่นี้มั้ง แต่ก่อนเราขึ้นทางโน้นนู่นแล้วแต่แต่ก่อนปีก่อนเราขึ้นขึ้นบันไดโน่น
เหรอ
บนตอนนั้นค่อยไม่ขึ้น
เขาบูรณะเขาย่าน
นั่น เออ
เขาย่านเฮาอันนี้ไป
ก็ ขึ้นได้ ขึ้นป่ะ เนี่ย ขึ้นบันไดเนี่ย บันไดลิงเนี่ย บันไดลิงเนี่ย ใครออฟก็ออฟเนี่ยออฟหนึ่ง สตีนเนี่ย เจ้าสิ เดี๋ยว เดี๋ยวเสีย ก็กู เนี่ยเนี่ย ฮะ ยิง อ๋อในสลับเตียด ปิด วันพระ
อ๋อ
<laughs>
ไม่เป็นไรเราก็ดู
จะล้างเลยเอาบ้านเลยป่ะ
งั้นยังไงเซลปูการទស្សនាខាងលើមួយថ្ងៃ
ว่า เนาะ มันไม่เคยเคยจอมาบ้านเลย
ដោយសារតែនៅខាងលើគាត់ឡើងទៅថ្វាយគ្រឿងដង្វាយនៅខាងលើ
ว่า
ចា
อะไรแบบก็สัว
ចា
โซโต បាទសូទៅបាត់បាត់តែថ្ងៃសិលមួយថ្ងៃ
ចាចា
បាទអញ្ចឹងខ្ញុំខ្ញុំមិនសូវល្អនោះទៀងមកទៀតមួយថ្ងៃសិលបាត់ទៀត
ជីបណា
អរគុណច្រើនបាទ เนี่ย ใครดวงซวยวะ
ใครพาสวยวะวันนี้
เออเนี่ยไปวิ่งเลยนี่ไม่ได้กี่เห็นไหม ตัวรูปเล็กๆอะ ตัวใหญ่อยู่ตรงไหนวะถอดรูปไปอยู่ตรงไหนไม่รู้หาไม่เจอ เห็นเขา ลงลงซื้อภาพยาวๆใหญ่ๆหาไม่เจอเนี่ย โอ้เดี๋ยวคอเดี๋ยวได้ลิก เดี๋ยวได้ลิก ฝนตก เนี่ย ลายกระนกดูลายกระนกคล้ายๆนี่ว่ะ ทางไหนทางนี้ทางนี้ เลือกเอาทางนี้ทางนี้
ไปทางไหน
จะรอบนอกหรือรอบในรอบในรอบนอก
เดี๋ยวไปรอบนอกหรือรอบในดีกว่า ใน